สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำตาหวาน วันนี้หนูจะมาเล่านิทานอีสปให้พี่ๆฟังค่ะ ก่อนรับฟัง กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้น้องน้ำตาหวานหน่อยนะคะ นิทานอีสปเรื่อง ห่านกับไข่ทองคำ ชายชราผู้หนึ่งมีฐานะยากจน สมบัติทั้งหมดที่เขามีก็คือบ้านเก่าๆ หลังหนึ่งกับแม่ห่านอีกตัวหนึ่งเท่านั้น แม่ห่านจะออกไข่วันละฟองเพื่อให้เขานำไปขายที่ตลาดทุกวัน อยู่มาวันหนึ่งแม่ห่านนึกสงสารจึงออกไข่ทองคำฟองหนึ่งให้แก่ชายชราชายชราดีใจมาก รีบนำไข่ทองคำไปขายได้เงินมามากมาย และทำให้ฐานะดีขึ้น แต่ชายชรายังไม่พอใจ เกิดความโลภอยากจะได้ไข่ทองคำหลายๆ ใบในคราวเดียวกัน ชายชราคิดว่าในท้องห่านต้องมีไข่ทองคำเหลืออยู่อีกมาก วันหนึ่งเขาจึงแอบย่องเข้าไปในเล้าห่าน แล้วเอามีดที่เตรียมไว้ผ่าท้องห่านทันที แต่อนิจจานอกจากจะไม่พบไข่ทองคำเลยสักใบในท้องห่านแล้ว แม่ห่านก็ต้องมาตายลงอีกนับแต่นั้นมา ชายชราผู้โลภมากไม่มีทั้งห่าน หรือแม้แต่ไข่ห่านสักใบให้นำไปขายอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมาก ลาภหาย นิทานอีสปเรื่อง ห่านกับไข่ทองคำภาค2ในหุบเขาอันมืดมิดและน่าขนลุก มีห่านตัวหนึ่งที่แปลกประหลาด มันมีขนสีดำสนิทราวกับเงามืด และดวงตาสีแดงก่ำที่ลุกโชนราวกับไฟนรก วันหนึ่ง เมื่อห่านดำกำลังเดินเตร่ในป่า มันก็สะดุดกับรังที่ซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อมันมองเข้าไป มันก็พบไข่สีทองอร่ามดวงหนึ่ง ห่านดำรู้สึกตื่นเต้นและโลภมาก มันจึงคาบไข่กลับไปที่รังของมัน ทุกเช้า ห่านดำจะวางไข่ทองคำดวงใหม่ไว้ในรังของมัน เมื่อเวลาผ่านไป ไข่ทองคำก็เริ่มฟักเป็นตัว มันกลายเป็นลูกห่านสีดำที่น่ากลัว มีขนที่แหลมคมและจะงอยปากที่แหลมคม ลูกห่านเหล่านี้หิวโหยและดุร้าย พวกมันโจมตีห่านดำและกินเนื้อของมันทีละชิ้น ห่านดำร้องครวญด้วยความเจ็บปวดและสยองขวัญ มันพยายามหนี แต่ลูกห่านสีดำก็ไล่ตามมันอย่างไม่ลดละ ในที่สุดห่านดำก็ถูกกินจนหมดสิ้น เหลือเพียงรังที่เต็มไปด้วยไข่ทองคำที่น่ากลัว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภและความเห็นแก่ตัวนำมาซึ่งความหายนะ นิทานอีสปเรื่อง ห่านกับไข่ทองคำภาค3ในห้วงอวกาศอันไกลโพ้น มีห่านไซเบอร์ตัวหนึ่งชื่อฮอนเนอร์ ซึ่งถูกดัดแปลงพันธุกรรมให้วางไข่ทองคำแท้ๆ ฮอนเนอร์อาศัยอยู่ในห้องแลบที่มืดและเย็นชื้น ภายใต้การดูแลของนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องนามว่า ดร.แฟรงเกนสไตน์ ซึ่งหมกมุ่นอยู่กับการเพิ่มผลผลิตทองคำของฮอนเนอร์ เขาฉีดสารเคมีแปลกๆ เข้าไปในตัวห่านและต่อสายไฟเข้ากับสมองของมัน ฮอนเนอร์เริ่มวางไข่ทองคำได้บ่อยขึ้น แต่ไข่เหล่านั้นก็เริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นและแปลกประหลาด วันหนึ่ง ไข่ทองคำใบหนึ่งฟักออกมาเป็นลูกห่านกลายพันธุ์ที่มีดวงตาสีแดงฉานและกรงเล็บที่แหลมคม ลูกห่านตัวนี้เติบโตอย่างรวดเร็วและเริ่มไล่ล่า ดร.แฟรงเกนสไตน์และผู้ช่วยของเขา ห้องแลบกลายเป็นเขตสงครามที่วุ่นวาย ลูกห่านกลายพันธุ์ฉีกร่างของนักวิทยาศาสตร์และผู้ช่วยของเขาเป็นชิ้นๆ ฮอนเนอร์ซึ่งถูกปลดปล่อยจากการทรมานก็มองดูด้วยความสยดสยอง ในขณะที่ความโกลาหลดำเนินไป ไข่ทองคำใบหนึ่งที่ยังไม่ได้ฟักก็เริ่มสั่นไหวและแตกออก ลูกห่านกลายพันธุ์อีกตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้น แต่ตัวนี้กลับมีขนปุยสีชมพูและดวงตาสีฟ้าใส ลูกห่านตัวใหม่นี้ได้กำจัดห่านปีศาจได้สำเร็จ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโลภนำมาซึ่งความหายนะทั้งต่อตนเองและส่วนรวม สนุกไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้น้องน้ำตาหวานขอตัวไปนอนก่อน สวัสดีค่ะ